สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องเนี่ยพ่อสุก
สวัสดีพี่น้อง
เจ้านั่งหยังอยู่นี่นะ
รอฝน ฝนสิหยุดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปตัดหญ้าต่อ
อ๋อ เจ้านั่งรอฝนติ อ๋อ แม่ตุ่นก็นั่งรอฝนคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนหยุดจักหน่อยจั่งสิออกไป ที่ว่าเวลานั่งรอฝนแม่ตุ่นก็เลยจับกล้องมาถ่ายธรรมชาติให้ดูจักหน่อย เดี๋ยวก็ออกไปแล้วฝนหยุดพี่น้องจ๋า ไปดูทุเรียนของเพิ่นนี่ ปี 5 เดือน งามงามพี่น้องเอ้ย สวยขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ให้เสียเวลาค่ะ สู้ๆ สู้ๆ <laughs> ดูพี่น้อง กุหลาบเพิ่นปลูกในหน้าบ้านนะ หลังจากฝนเอื้อนแม่ตุ่นก็จะได้เดินออกมาพักจักหน่อยแล้วเดินออกมาชมธรรมชาติสวนดอกไม้เพิ่นสวยๆ ดอกกุหลาบสีแดงเด้อพี่น้องเด้อ วันแห่งความรัก พ่อสุกให้แม่ตุ่นนั่นนี่นะ <laughs> ดอกกุหลาบสีแดงวันแห่งความรักจ้ะพี่น้องจ๋า นะ ที่พ่อสุกให้แม่ตุ่นมีสองดอก <laughs> สวย 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจบ่มีหยังว่าซั่นเด้ <laughs> ไปเดินไปชมอีกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตุ่นไปเฮ็ดเวียกบ่ได้พาพี่น้องชมได้ อันนี้ก็จักดอกอีหยังเพิ่นเนี่ยงามๆ สีเหลืองอร่าม ไม่ใช่ดอกดาวเรืองเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นดอกไม้แบบนั้นแหละ แต่แม่ตุ่นก็บ่ฮู้ เห็นมันงาม แม่ตุ่นก็เลยพาพี่น้องมาดู หลายของปลูกอยู่บ้านเพิ่นงามๆ ทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้อง อันทางหลังแล้วน่ะก็เป็นดอกหูกวางเด้อพี่น้องนะ ดอกหูกวางแบบบ้านแม่ตุ่นนั่นแหละ แต่บ้านแม่ตุ่นมันเป็นออกสีขาวกับเขียว แต่อันนี้มันออกสีเขียวอย่างเดียวพี่น้องจ๋า สวยเลย งามๆ เลยจ้ะ มืดแจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อ นะพี่น้อง อันนี้ก็จักดอกอีสัง แต่แม่ตุ่นเห็นมันงามก็เลยอยากมาให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆ เลย อยากเหมือนดอกเศรษฐี แต่มันไม่ใช่เศรษฐี หรือว่าไม่รู้ แม่ตุ่นบ่รู้ดอก ไปพี่น้อง บัดนี้ อันนี้หลังพ่อสุกตัดเสร็จนะ สวนน้อยนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ยังอยู่มุมนั่นหน่อยหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้ทุเรียนเพิ่นปลูกประมาณปีครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นครึ่งซ้ำ แม่ตุ่นก็ขอโทษว่าใหม่ ปี 5 เดือนนะพี่น้อง งามๆ จ้ะ เดี๋ยวแม่ตุ่นสิพาเดินชม กล้องสั่นกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> งามงามทุเรียนเพิ่นนะพี่น้อง ทุเรียนปีแค่ 5 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ สวยเลย เสียงพ่อสุกตัดหญ้าก็อยู่พู้น ขอโทษขออภัยนะ เสียงดังนั่นหูก็ดี เนี่ยเห็นไหม ปี 6 เดือนแล้วนี่พี่น้อง งามบ่พี่น้องวะ ทุเรียนนี่ถ้าฝุ่นพอ ฝุ่นพอ ปุ๋ยพอ น้ำพอ แล้วก็ต้องดูแลให้ดีหน่อย มันบ่เกี่ยวกับที่ว่าอยู่ดินอันนั้นเค็มจืด อันนี้นะ มันก็ปลูกได้ทุกที่ แต่ขอแต่ว่าเรารักษามัน ดูแลมันให้ดี เหมือนเราดูแลลูกเราแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดินไปพู้นอีกไป ไปหลายๆ ต้นให้พี่น้องดูว่ามันงามบ่ มันขี้ร้ายบ่ เนี่ย ข้างหลังแม่ตูนนี่เห็นไหม อันนี้สวนทุเรียนน้อยเด้อพี่น้องเด้อ สิพาพี่น้องเดินชมป่าอีกจักหน่อยก่อน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทุกท่านที่บ่ชอบเดินป่าเดินดง แล้วก็ฝากถึงพี่น้องผู้เพิ่นอยากชมธรรมชาติจักหน่อยในสวนในป่า คลิปแม่ตูนก็บ่มีหยังแล้วเนาะ ของแม่ตูนมาทำงานในสวนเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณมากๆ เด้อ พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ในประเทศนอกประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ พาพี่น้องเดินไปชมให้ทั่วสวน สวนนี่นะ 6 ไร่ สวนทุเรียนน้อยนะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะได้ไปสวนหลังๆ พอดี เพราะว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาบอกพ่อสุกแล้ว ให้เสร็จตัวนี้ก่อนจะไปต่อพี่น้อง ทำไปสู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ งามแท้ๆ ทุเรียนน่ะ ทุกต้นเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยต้นนี้ก็สวยไหม เห็นไหม สวยไหม <laughs> ค่ะ สำหรับแม่ตูนจะว่า โอ้โห สุดยอดแล้วนี่ แค่ปี 5 เดือนเองอะ เห็นไหม ตัวที่ไม่สวยนะพี่น้อง ขนาดปลูกเท่ากันนะเนี่ย จะให้ดู มาพร้อมเดียวมือเดียว ต้นนี้ดู ทำไมไม่เหมือนพวกเขา มันอยู่ที่ต้นมันไม่แข็งแรงนะพี่น้อง ที่เพิ่นน่ะเยอะ ผลไม้ปลูกของเพิ่นก็เยอะ อันนู้นก็เป็นอันนั้นสวนมังคุดของเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงตัดหญ้าพ่อสุกดังปาดๆ อยู่ กลัวว่าพี่น้องรำคาญหั้นนะ ต้นใหญ่ๆ มีลูกแล้วก็มีแล้วพี่น้อง ก็คือแม่ตูนถ่ายพี่น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะ สวย เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินรอบอีก กินลมชมวิว ท้องฟ้าจะมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ป๊าด ต้นนี้ก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปแม่ตุ่นก็บ่มีหยังหลายเด้อ มีแต่ต้นทุเรียนนี่แหละมาฝากพี่น้อง สวยๆ สำหรับพี่น้องเพิ่นจะอันนั้น ลงผลผลิตใหม่นะพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย เนี่ย สวยจังเลยค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ที่ลงผลผลิตใหม่ จะให้มาดูเป็นตัวจะทำต่อเหมือนของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นลูกแล้วเด้ ต้นนี้ต้นใหญ่พี่น้องจ๋า ต้นนี้เห็นใหญ่เป็นลูกแล้ว อันนี้ อันนี้ลูก ลูกของเพิ่นก็จะมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันครึ้มฝนจ้ะ ต้นนี้ค่ะกำลังประมาณน้ำหนักอยู่ครึ่งกิโล มันยังไม่โต แต่ว่าดกดี สวยๆ ทั้งนั้นเลย โซนนี้มันเป็นทุเรียนใหญ่จ้ะพี่น้อง โซนทางหลังที่แม่ตูนพาเดินมันเป็นทุเรียนน้อย อันนี้นะ สวยๆ เลย กว้าง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องเดินชมสวนทุเรียนเฉยๆ ดอก <laughs> เห็นมันงามก็อยากพาพี่น้องเดินชมสักหน่อย เวลาพักกินน้ำ นี่สวยปิ๊งเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อสุแม่ตูนนี่เด้อจ้า ทุกเม้นทุกกำลังใจแม่ตูนขอกราบขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนจ้า รักๆ ทุกท่านเด้อ